สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดกล่องจุ่มกัน ตื่นเต้นมากค่ะชอบแบรนด์นี้มากเลยนะคะ ถ้าใครสังเกต MV เพลงเจ้าของแมวจะน่ารักเหมือนแมวไหมคะ จะมีแบรนด์ Smiley นะคะ ที่เป็นหนังสือเปิด MV เลย ชอบแบรนด์นี้มากต้าก็เลยไปถอยมานะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญที่เป็นกล่องจุ่มจะมี 5 ลายนะคะ เป็นสีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีดำแล้วก็มีตัว secret ต้าอยากได้ตัว secret มากอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะเรามาแกะกันเลยค่ะเต้นมาก ถ้าสมมติว่าไม่ได้ตัว secret แม่บอกว่าอยากได้สีดำส่วนต้าเนี่ยแน่นอนว่าอยากได้สีเหลือง original แกะเลยแกะเลยเฮ้ยต้องแกะด้านล่างโอเค เปิดมาแล้วโอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ด้านในกล่องก็ไม่ได้มีอะไร จากที่ฟังเสียงแล้วหนูรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นตัว secret แน่นอน สีฟ้า สีฟ้าน่ารักมากเลยอ่ะที่เหมาะกับหนูมากเหมือนกันนะ แต่ว่าอยากได้ตัว secret อ่ะอุ้ยน่ารักมากแต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะด้วยความอยากได้ตัว secret มาก ตาก็เลยปึ้งมาเป็น box set เลย คือมันต้องโดนแล้วปะมาแกะกันดูใน box set ก็จะมีอย่างงี้นะ คือต้าซื้อมาแบบต้องเก็บครบทุกอัน เปิดอันไหนก่อนดี คืออันนี้โอมขอให้อย่าได้อันซ้ำคือต้าว่ามันไม่ได้แกะด้านล่าง หรือว่ามันก็ไม่ได้แกะด้านบนมาแล้ว แกะเลย ขอตัว secret สีดำตัวที่แม่อยากได้สวยมากทุกตัวเลยอะกระเป๋าใส่เหรียญจะต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ ถ้างั้นเราอย่ารอช้า ไม่เอาตัวซ้ำไม่เอาตัวซ้ำเฮ้ยซ้ำไหมอะ
ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะมาพากย์เสียงใส่กัน เป็นอะไรไม่รู้จู่ๆก็เสียงหายนะคะ ด้วยความที่น้องน่ารักมากก็อยากจะมาพากย์เสียงต่อให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ คือนอกจากจะน่ารักแล้วคุณภาพก็ยังดีมากด้วยนะ คือขนนุ่มมาก คือหนูรู้แล้วว่าทำไมเสียงหาย อาจจะเพราะ <gasps> นี่เราได้ตัว secret ทุกคน oh my god คือสีน่ารักมาก ตอนแรกต้านึกว่าได้สีชมพูแต่ว่าไม่ใช่ เพราะว่ามันจะมีเห็นไหมคะ จะมีสีม่วงๆสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากคุณภาพดีมาก แถมแบบสายห้อยกุ้งกิ้งอะคือแบบแข็งแรงมากสุดๆเลยนะคะ ดีมากอยากทุกคนลองไปตามกันตามดูนะคะ